ทุกคำพูดของคนมี message ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ
Daddy เราจะทำยังไงกับลุง 40 ที่ชอบพูดประชดคะก็เข้าใจนะคะว่าเป็นลุงเป็นคนแบบนั้น
ครับ
แต่บางทีก็โมโหค่ะ มีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ลุงไม่พูดประชดกับเขาบ้าง
มันต้องถามกลับไปสำหรับคำถามนี้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงคนนี้กับลุงเนี่ยเป็นอะไรกัน เพราะถ้าเกิดเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าลุงไม่ไว้ใจนะยูกำลังถามเราว่าทำยังไงให้ลุงไม่พูดประชด แต่จริงๆ key ของมันคือยูควรจะทำยังไงให้เขาไว้ใจแล้วไม่พูดเรื่องแบบนี้ดีกว่า คราวนี้มันคือปัญหาของความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ของคนสองคนนี้ จุดนี้คือจุดที่น่าโฟกัสที่จะไปแก้ ไม่ใช่แก้โดยการที่ไปบอกว่าให้เขาพูดอีกแบบนึงทุกคำพูดของคนมี message ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เขาพูดแบบนั้นมันมีอยู่2อย่าง อย่างแรกคือเตือนไว้ว่าเขาไม่ชอบนะ และอันที่สองคือลึกๆเขาไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจคุณในเรื่องของความสัมพันธ์เลย เพราะฉะนั้นจิ๊บมองว่าถ้าเรามองให้ลึกแบบนี้ แล้วเราไปแก้จุดนี้มันจะช่วยได้ทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาวางใจว่าเวลาคุณไปไหน คุณไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางอย่างที่เขาคิดจริงๆ
คนนี้น่าจะใกล้เคียงกับคำถามเมื่อกี้คือผู้ชายเขาชอบพูดกับเราว่าเขาแก่แล้วไม่อายเหรอที่คบกับเขาอ่ะอยากจะให้ไปเจอวัยเดียวกันแต่พอเราหายไปเขาก็ยังทักมาทำไมเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ครับ ข้อแรกเขาคงแก่จริงๆอย่างที่เขาเชื่อนะและข้อ2เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็อาจจะไม่ได้อินกับเขาขนาดนั้นเขาเลยเกิดความไม่มั่นใจแล้วพอเกิดความไม่มั่นใจเวลาคนเราไม่มั่นใจเนี่ยคนเรามักจะทำอะไรประหลาดๆมันคือความไม่มั่นใจของเขาซึ่งคุณสามารถช่วยเขาได้แต่จริงๆแล้วเรื่องลักษณะนี้ตัวผู้ชายคนนี้ก็ต้องมานั่งเรียนรู้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเหมือนกันอยู่รู้ตัวว่าอยู่กังวลเรื่องไหนไปพัฒนาเรื่องนั้นซะหลายๆคนอาจจะมองว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไรแต่จิ๊บมองว่าเป้าหมายในแต่ละวันของแต่ละคนน่ะเราจะไปแก้แบบไหนแล้ววิธีการหาจุดที่สร้างเป้าหมายชีวิตในแต่ละวันคืออะไรรู้ป่ะเรากังวลเรื่องไหนไปจัดการเรื่องนั้นนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคโค้ชผมกลัวแก่จริงเพราะหน้าผมแม่งเหี่ยวก็ไปโบท็อกซ์ซะอะไรก็ได้เพื่อมันแก้ความกังวลตรงนั้นแล้วอยู่จะได้เบาขึ้นจิตเราต้องเบานะฮะชีวิตถึงจะมีคุณค่า